สวัสดีครับท่านผู้ชมชสบายดีพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์พี่น้องคนไทยแล้วก็นคนดาวเขาเนาะที่เ่าพันได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับหนุม่มรบพดาวที่ลาพี่น้องคนไทยสถาบันเบิกสูงแล้วกราได้งานดาวว่ามัเป็นขีดขาเขาหนุ่มน,นี่นะมันมีพี่น้องเอฟซีหรือว่าพี่น้องคนไทยเขามาเบิ่งซองเ่าพันได้เนาะแล้วกมาคอมเมนต์มาอันนี้ หลายคนกะเข้าใจเนาะพี่น้องหลายคนเพิ่นก็บอกเข้าใจเนะาะป้าพันกัสิมาตอบคอมเมนต์มาทธ่ว่ใเห้ฟังว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างที่ว่าพันเคยเบ้านี่หลายๆคลิปไปันเลเนาะเฮาบ่สมควรที่สิมเาบอาป้าพันถึงได้ออกมาเห็ุคลิปลงช่อง t u b e บป้าพันมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะทีวะ่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ล้าเฮาบางสองมักเอาเรื่องที่คนนาวคนไทยพิดกันมาสาร้างเป็นคอนเทนต์เนาะ แต่ก็สิมีคอมเมนต์บางคนมาคอมเมนต์ว่าเขารับความจริงบ่ด้นื่อนี้นะม่นม่แม่นว่ารับความจริงบ่ด้เนาะพี่น้องสิ่งทีเบาพันคิดเบาพันวาถ้าเขาบาใหค่คาเบาให้ความสนใจเขาเบาไปแช่เอามาดูดคลิปมาลงมาเผยแร่ต่อคลิปนั้นกน็อาจสีได้ย่แค่นั้นเนาะพี่น้องสมมติว่าเขาไปเห็นคนเดียวเขาอาจสีเห็นแค่คนเดียวเนาะคนอื่นกับ,บ่สามารถสีเห็นได้้าเขาบ่เอามาเอ็ดมาแช่มาต่อ แต่เป็นยังประเด็นนี่บาพันคือเอามาเห็ดเพราะว่ามันเลยรับผลกระทบกับตัวเขาเองเนาะบาพันก็ได้ตองเอาออกมาเห็ดเนาะคลิปไอน้นมรอบๆพอพอป,ปากดีคนนี้เนาะบาพันก็ได้ได้เห็ดคลิปออกมาเนาะเพราะว่ามันส่งผลกระทบกับตัว,ตวบาพันเองบาพันมาเห็ดงานอยู่ในฝั่งไทยเนาะพี่น้องแต่ก็ที่สําคัญก็ผ่านพิงสถาบันเบื้องสูงของพี่น้องคนไทยเนาะ คนดา,หานนวาห,าาห้องไร้ยคนกะรับบปรไกเนาะเพราะว่าคนดาวห้องไร้ยคนนี่กะประเทศไทยมีบุญค้กนกับชีวิตข้าเจ้าเนาะบางคนออบละเฮตได้ร่อนพี่น้องขามน้ำขามทะเได้มาเพิ่งใบบุญปรมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเทศไทยเนาะพี่น้องกะหลายคนกะมิโยมีกินเบามากกับคนดุพี่นอ้องคือเพิ่นมีประมีปู้สูงทรงอีดีเลยคนดุกว่าปล่าโอ้ยวาพันเบอกเลยวาพันนี่ บอกเคยคิดไลยเอียงกับสถาบันเพื่อนเด็กพี่น,น้องมีแต่เห็นย้าไหยกับแบบว่ามันสมัยก่อนนี่ว่าพัานธ์จีเราสู่ฟังเนาะแต่ก่อนไปยืนบงหนังนี่ฟังเพลงสรรเสริญพระประมีของในหลวงเขากับก่อนหนังสีสายนาะพี่น้องอยู่ในโรงหนังใหญ่ยยในประเทศไทยนี่ว่าพัานกระสิเขาไปเบิ่ประจํากะบางที่ก็นําตาไลพ่นเดพี่น้องมันเป็นเอียงที่มันซึ้งเอียงยักอย่างที่เขาบอกเคยเห็นะนะพี่น้อง จิวพันบอกเคยเห็นนะเขาไปเห็น,น,ยนนะอยู่ในโรงภาพยนตร์นะอยู่ในโรงหนังก่อนพระเจ้าสีทรายหนังหรือว่าแม้กระทั่งคอนเสิร์ตท,ทุกงใหญ่เนาะจิวพันไปเห็นพระเจ้ากัสจีลองเพลงสรรเสริญพระปรมีก่อนเปิดคอนเสิร์ตหรือว่าเปิดโนกหนังเองชักอ,อย่างเนะาะเพื่อเป็นการซึมซับให้คนไทยพระเจ้ารักนะห่วงแหนสถาบันบิพันก็นเข,ข้าใจเนาะ แต่ไอนมรอบพ่อคนนี้กับุ่หูว่าเอาความเกลยดควอมโกรธมาได้ใส่เนาะความเกลยดควอมโกรธมาได้ใส่ถึงด้มะม่วขนาดนะจริงจริงเดี๋ยวว่าพันบอยาเค็ดดอกลิปพวกนี้มันเป็นลิปสั่งความแตกแยกเนาะแต่มันก็อดบไหยเพราระว่ามันเป็นยังเขาเอิญมันสิได้รับผลกระทบกับเข้าโดยตรงเนาะบอมเบนวาออกมากแก่โตรี่อย่างเดียี่นองมันมีส่วนหน่อยคนดาวที่คิดแนวนี้คิดบดีคิดแนวนี้อยู่กับ สถาบันหรือว่ากับพี่น้องคนไทยนี่นชวนหน่อยดีพี่น้องคนเล่า่วนมากกะสีเป็นคนนิสัยคายๆกับพี่น้องคนไทยนี่แหละเป็นคนน่ารักยิมง,ง่ายหิมง,ง่ายแล้วก็ตามใจคนบไดเเป็นคนบ่คอยคัดใจคนพอปันไดเนาะกะสมมติไปกับโมกับครูนี่กะสีกระเดาแต่มมกระเดาแต่คนอื่นเฮาจังได้กระไรอีกยังประมาณนี้อันนี้คือนิสัยของคนเล่าเนาะสำหรับตัวพันเอง ป่อพันมาอยู่ในประเทศไทยนี่ก็หลายปีเนาะพี่น้องกัมีโมกะส่วนมากก่บมีโมเป็นคนเล่าเนาะกับซีมีโมเป็นคนไทยกับซีมีทั้งคนกรุงเทพและ้วกะัคนต่างจังหวัดเนาะสนมากกับซีเป็นพี่น้องทั้งภัคอีสานเนาะเป็นโมกับป่าพันุสมัยเป็นเด็กหน่อยเป็นวัยดุนเนาะกับได้กินได้เที่ยวน้ากันกับโมคนไทยเนาะกัแต่ละคนกับศึกษานิสัยซึ่งกันในกันกัถือว่าโอเคเลยพี่น้องกัเป็น คนที่น่ารักพี่น้องคนไทยก็ไดลที่มาเป็นโมเป็นครูกระเป่าพันน่ารักเฮาบอกเคยเอาเปรียบอารัดซึ่งกันและกันนะพี่น้องเวลาไปกินไปเที่ยวจังสิมีคนอร่อยสองอยกระแซ่ึันออกเพ้อเพ้อเฮาไปเที่ยวเงินเบิดบ่พอพกลับมาบ่มีเงินสือเขากระแบ่งกันจังสิอันนี้คือเป็นนําใจระว่างคนหนาวกับคนไทยท่าเลยมาคบกันเลยมาเป็นโมเป็นครูซึ่งกันและกันเฮากับซมีนิไซแบบค้ายๆกันนะนะพี่น้องวันนี้ก็มัด เขาตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะกับซีมี่คอมเมนต์ของพี่น้องคนไทยไลาย้นเพื่นเขาเข้าใจมาพันกับเข้าใจเนี่ยพอมันเป็นเอียงที่มันนุนแดงเนาะพี่น้องมันนุ่นแดงจ้ะมันโมนาสิเกิดขึ้นได้จ้ะบ่หูเอาความมันอกมันใจแต่ว่าใต่มาเมาว้าแต่ที่นี่พาเห็ดงาหนักประเี๋ก็คือซุ่มเขานี่เนี่ยที่มาเห็ดงานดูในฝั่งไทยเนอง บางที่คนไข่บางคนเพิ่นก็อาจสีขันหูว่าเขาเป็นคนล่าโยดายเฉพาะนี่เซนผู้ท่ายคือว่าพันจักซีเนาะก็อาจชีเลยรับผลกระทบเนาะค่ะเกิดข้าเจ้ามั่นใสอย่งขึ้นมาไงซสิอาจชีได้รับเคาะได้คือทำได้่ังกายหรืออยังก็่าไปเนาะแต่ว่าพันก็คิดว่าพ,พิสโบมีดอกเนาะแต่เฮาเกวกลัวๆไวจากประธานมวยเฮ็ดมาเดซะนึงก็มา นมล้อกพ่ออีกเอ็ดอีกพี่น้องกัมันก็เลยมันเกี่ยวกับชีวิตใส่การใส่ชีวิตประจําวันของโต้เฮาโดยสะาะนมาปั้นก็เลยออกมาเห็ดคลิปเนาะกก็ก้อนอื่นกัขอบกุ้น่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะเขามาเบ่งตกมาพันแ้วกับตายคนกับอมอมิ์ไปในทางที่ดีแน่พี่น้องในทางที่ดีในทางที่มันสั่งสันเนาะกับบริษัทข้อมินไปในติดตั้งที่มันแตกแยกส่วนมากเป็นกับข้อมิน ตัวว่าเลยตัวบุคคลคนนั้นโดยส่วนใหญ่เนาะเพคนกบ,บคอมเมนต์แบบด่าการแบบระล่านไปคนดเดาเขาทุกคนแต่ยังไงแต่คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์กะน่นารักเนาะพี่น้องบ่าวพันกันกนบบอสสามารถสิไปตอบไลยทุกคอมเมนต์ก็ได้เฮ็ดเป็นคลิปออกมาตอบคอมเมนต์พ่อแม,ม่พี่น้องคนไทยเนาะแล้วก็คนดเดาเขาหลายคนกะเขามาคอมเมนต์ชือกันกับไปในทางที่บอเห็นดีเห็นงามกับ ไอนมรูกพ่อคนนั้นเนาะพี่น้องกะถือว่าคนลาเล่าเฮ้าสนมากกบเพเห็นดีน,น้เนาะพี่น้องกับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนพี่น้องกับเพเห็นดีนํากับผู้ชาย้คนนี้อย่างเช่นที่เขาเห็นเขาหูมากกะคือเมื่อออกข่าวมีคนออกข่าวมีคนปล่อยคลิปพอเรื่องมันดังขึ้นกะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งการเล่านกะไเลยเขาไปจัดการป็นที่เดียบร้อยเนาะแต่การดําเนินคดีทั้งการให้สิมิการ เอ็นหนังสือทรงโตผู้ใดขามแดนมาดํกดเนินคดีทั้งฟังไทยบอหรือยังบออันนี้เขายังบอทันโหเนาะเขาก็ติดตามต่อกันไปเดือยจริงที่เขาเห็นในข่าวในซีออนได้บอฟันกับบอกาฟันทงมันเป็นเรื่องจริงหรือบทจริงเนาะที่ว่าสีทรงถามมาดําเนินคดีในฟังไทยหรืออี่แต่ย่างไงบอฟันกับบอกาฟันทงเนาะมันเป็นซีออนได้ทั้งส่องยูทูบส่องออนได้ยังต่างๆพอเขากับบอหูบางสองคนกับเอามาปั่นเพลินเป็นกระแสให้มัน มีคนสนใจมีดึงหยอดค้นเขาไปดูเพื่ออะไดหยอดสัพตะไข่หยอดใดหยอดแช่อยังประมาณนี้เนาะฟันกระบอกกาฟันท่งว่าทั้งการให้เพิ่นเข็ยนหนังสือขอกุรายคมแดนบอหรือว่าอย่างเนาะแต่ทั้งการเล่านี่จัดการไปเป็นที่ีเรียบร้อยแล้วกไลรล่าออกจากงานทั้งบริษัทก้เจ้าไครออกทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่เล่าก็จับปั๊บติดกุกเป็นทีเเรียบร้อยเนาะพี่น้องกับเป็นยังไงนะคนกรรมที สิ่งที่เ้าเบาอ่ะพี่น้องสิ่งที่เ้าเบาหนีคือเบาพัดน,นีสมุดยืย้อชือ่อนี่ไปเคียดผู้ใดผู้หนึ่งนี่แล้วก็เอามาเบามาเบามาอันเป็นคลิปลงมาดีกก็ไปเบาถ้าเ้าเบาให้ผูใ้ใดผู้หนึ่งเกี่ยวกับัวเขาเองมันอาจจะเป็นเดือนยังลายแดงเพราะทะเเนาะแต่นี่มันเป็นเดืองระาวาังประเทศอย่างที่เบาพัดเคยบอกได้คิปมาอย่างนี้เนาะมันเป็นเดือดระวังประเทศเป็นเดืองละเ,เ,เ,อ,าาะเอียดอ่อนนะพี่น้องเนาะเอาสีเาอย่างนี่โอ้ขวนระมันระวังอีดีเลย กูรักผู้ใหญ่บ้านเมืองเฮ็ดงานนางกี่รีได้เดี๋ยวความงอว่าทันหายความค่อยขมากอีกพี่น้องยุ่จังสันเด็บจบจบบทสินจักมันเป็นอยังระรว่างคนนาวกับคนไทยนี่เป็นข้าฟังภาษากันดูเรื่องบบนี้มันก็ได้คอยมีเรื่องกระทบกระแทกกันแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นคนๆนครว่าพันบริสิทธิ์ดีๆมันเป็นเรื่องปกติคนนาวคนไทยทะเลาะกันคิดกันยังไงสินะอ๋อพันคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยอยู่ใน โซเชียวพอเขาเปก้นโซเสียวเอาเด่นเชเียลอีเแล้วเข้าบ่วพันธสีหอดีเป็นเรื่องปกติไปคอบเมนตนลากันหนุนนี่นั่นเป็นเรื่องปกติมากสําหรับคนดาวกับคนไทยนี่บ่าว่าเป็นอย่างกระจามวนบ่าพันกับ่าเข้าใจเนาะกับกูลอยมึงมึงลอยกูอยู่หานแดงกับสีมีประมาณนี้แต่กับสีบ่อถึงขนาดนี้แต่สําหรับนุ่มรอพ่อคนนี้โอ้บ่าวพันว่วบ่าวพันกัยังขนาดตัวบ่าพันเองกับบ่กกางหายอภัยคือกันเนาะพี่น้องกับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พี่น้องคนไทยเนาะ บ่าวขันก็อยากฝากว่าจากไหนกะจากไห้พี่น้องคนไท่กลับไปเที่ยวประเทศลาวกลับไปเที่ยวไปสนุกสนานกับค้นดาวห้าไไรตลอดเวลาเนาะพี่น้องค้นดาวจนหมากบ่มีผิดมีไิดพ,พี่น้องไอ้จริงที่มันเห็นเขาเห็นมันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งแค่นั้นเองพี่น้องแต่มันเป็นเรื่องใหญ่พอะย่กงอย่างที่เขาเห็นเนี่พี่น้องบอ่าวขันก็เอย บอกว่าอยากยบได้เนาะสำหรับคลิปเดรกกับฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณสุขุมสุขคนได้ได้เนาะ